ครับสวัสดีครับผมพบกับผม Boat BarRon Channel ครับ เจ้าของช่องแม่งหายบ่อยมากเลยเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดนะครับขอบ่นนิดนึงนิดนึงนิดเดียวเอง ช่วงหาตัวเองนะครับ ก็วันนี้จะเห็นเป็นของเล่นนะครับ ดูก็รู้อะไรอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันขอบ่นนิดนึงว่า
เป็นช่วงที่อยากจะลองทำจริงจังนะครับ ตอนนี้ยังมีอุปสรรคอยู่อีกมากมาย ก็ยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจ แต่อยากจะลองมามุ่งในการทำ YouTube ดูนะครับ ก็อาจจะเป็นการรีวิวที่มากขึ้น แต่อาจจะไม่ใช่แค่คลิปเมื่อ 2-3 ปีก่อนที่แบบมีแต่โทรศัพท์นะครับ ก็อะไรที่เคยเป็นของที่ชอบก็อยากจะเอามารีวิว โอเคครับตัดเข้าเลยครับเดี๋ยวคนดูไม่ชอบ
วันนี้มาอยู่กับ ดูรู้อะไรครับOptimus Prime นะครับ Optimus Prime ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้จริงๆก็นี่คือฉวยกล้องหยิบขึ้นมาอัดเลยก็เดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นไว้ว่าเจ้าตัวนี้มันคือโฉมไหนรุ่นไหนที่เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้นะครับผมมาซื้อเก็บเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้แบบเอามารีวิวอะไรเลยเพราะคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นอะไรแต่เขาแค่รู้สึกว่า ไม่รู้จะทำอะไรกับ YouTube ดีก็เลยว่าหยิบมันมารีวิวเลยเป็นโฉมที่ไม่ใช่รุ่นใหญ่ไม่ใช่พวกแบบลิขสิทธิ์แท้ที่เป็นของ Leader Class อะครับผมบ่นมาถึงตรงนี้เดี๋ยวคนอาจจะบอกว่าโอ้ใครอยากจะมาดูไอ้นี่ของมึงวะ แงบไปก่อน ผมมีครับตัวใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวเล็กก่อนนะครับโอเคครับมา ดูดีไซน์กันเลย ผมอาจจะรีวิวไม่เหมือนช่องอื่นนะนี่คือพูดดักไว้ก่อนเลยนะผมรู้สึกว่ายุคนี้ YouTube มันทำยากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับนิดๆหน่อยๆก็อาจจะโดนติเตียนกันได้แล้วเพราะฉะนั้นผมขอพูดเท้าความหรือดักไว้ก่อนเลยว่าผมอาจจะรีวิวไม่เหมือนช่องอื่นนะครับเอาแค่พอเป็นสไตล์ผมแล้วกันทุกคนก็มีสไตล์ของตัวเอง ดีไซน์ก็จะประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบน นะครับผมว่าลายเพลิงมันสวยนะเว้ยนี่ก็คือลิขสิทธิ์แท้นะครับรูดได้รุนได้ ประมาณนี้มาประกอบร่างกันเลยครับ
นี่ออกก่อนปึ๊บปึ๊บหักขึ้นหักลงก่อนโทษครับลืมแล้วก็หักเจ้านี่ ดึงสะโพกลงปึ๊บ ทีนี้มาท่านตอนขาก่อนแล้วก็กดอันนี้ขึ้นเปิด กดเท้าขึ้นเปิด แล้วก็ปลดสลักตรงข้างขาปุ๊บนี่เนี่ยตัวเดือยตรงนี้ กับตรงนี้ตรงแง่งนี้ ปึ๊บปลดออก ปึ๊บ กดล้อเข้าครับล้อหักเข้าใน ปึ๊บเราจะได้ส่วนเท้าแล้ว ทีนี้ก็หมุน แกะกล่องก็ได้ครับไม่นั้นมันไม่ออก ปึ๊บหมุน หักแขนลง ปึ๊บ อันนี้ขึ้น แล้วก็ เอา แล้วก็ จะวิ่งเรียบร้อยครับท่าน
แต่ให้ดูแนวนอนก่อน นี่น้องจะหน้าตามันนี้สวยไหมผมว่าหล่อเลยนะครับยุคนั้นนะครับคือข้อเสียคือ ต้องอธิบายว่าน้อง ยืนไม่ได้ครับเพราะว่า ขามัน นี่ครับ นี่ถ้าจะทรงน้องจะอยู่ประมาณนี้ หล่อนะผมว่า ดูดิ ก็ล้มพับไปแล้วครับ ก็ เนี่ยประมาณนี้คือมันเป็นของเล่นที่มันไม่ใช่แบบพวกแบบขาเฟืองอะครับมันเป็นขาแบบตัวอย่างนี้ เพราะนั้นมันก็ยืนไม่ได้แล้วนี่ก็น่าเสียดายไปซื้อมือสองมาก็ จงยืนขึ้นออปติมัสเอายืนได้เฉยเลยใครเราดูตัวใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้ายังถูกใจช่องนี้อยู่นะครับ See you next time. Bye.